ก็คงจะไม่ รู้สึกเหมือนผมเสียงดังไหมครับ ไม่ดังเนาะ ผมจะเล่น เห็นไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ใช่คนแรกที่ขึ้นมาแล้วไม่ได้ยินเสียง เป็นเรื่องปกติที่ก็เราเป็นเวทีระดับโลกเหมือนกันนะครับเรื่องปกตินะครับเอาไมค์แล้วกันโอเคนะครับมีทั้งนี่มีทั้งไมค์ก็ดีเหมือนกันนะครับ จริงไม่อยากบอกให้เขาซ้อมบทนี้ไว้แหละนะครับเพื่อจะเรียกความสนใจเพราะคนยังก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับก็ต้องเรียนนะครับว่าถ้าไม่ไปยืนข้างบนเนี่ยจะไม่รู้สึกเหมือนผมว่ามันตื่นเต้นนะครับแต่เดี๋ยวมันก็เป็นความดีใจนะครับ บางคนจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายเจอกันแบบตัวเป็นๆกันเมื่อไหร่ นะครับเราก็คิดว่านะครับเราน่าจะมีโอกาสได้เจอกัน เพื่อจะบอกถึงความมุ่งมั่นความท้าทาย ของเรานะครับที่จะเกิดขึ้น อย่างที่ท่านประธานพูดสักครู่ครับ ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้านะครับปีนี้นะครับ 2566 หลายๆคนพูดตรงกันเศรษฐกิจถดถอยเครื่องยนต์เดียวที่จะทำให้เศรษฐกิจของเราฟื้นกลับมาได้ ไม่ได้อยู่ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ อยู่ที่ทุกท่านนะที่นั่งอยู่ตรงนี้ แต่เราแค่จะมาบอกว่า เราจะขับเคลื่อน ปีท่องเที่ยวไทย ให้มันเป็นตามเป้าหมายความคาดหวัง ของแต่ละคนได้อย่างไร ซึ่งคนที่มีความคาดหวังมากที่สุดกับพวกเรา ท่านรู้ไหมครับใคร คือพี่น้องประชาชนคนไทย ที่อยากจะเห็นเศรษฐกิจกลับมา อยากเห็นการท่องเที่ยวกลับมานะครับเหมือนอย่างที่เขาเคยเมื่อปี 2562 แต่ก่อนจะพูดถึงอยากจะพูดถึงความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาซึ่ง ผมต้องเรียนนะครับว่าต้อง ขอบคุณ ทุกๆคน ขอบคุณคนไทย ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา เรามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศ นะครับที่เราสามารถไปเฉลิมฉลอง ในวันที่ 10 ธันวาคมโดยผ่านด่านทางอากาศ 7 แห่งด่านทางบก 2 แห่ง 11.8 ล้านคนเร็วกว่าที่หลายๆคนคิดไว้นะครับ ท่านจะไม่ปรบมือให้พวกเราด้วยหน่อย นักเที่ยว 11.8 ล้านคน ถ้าเราไปดูในประเทศไหนกลับมาได้เร็วเท่าเราไหมมันอาจจะไม่ได้เหมือนเยอะเหมือนแต่ก่อนแต่มันก็ดีกว่าปีที่ผ่านมาเยอะ ปี 2564 นะครับมีนักเที่ยวเท่าไหร่ทราบไหมครับ 400,000 กว่า คนในพูดเล่นๆเลยบอกว่าผู้ว่ายุทธศักดิ์เนี่ยนะครับ62 40 ล้าน 65 เหลือ 400,000 นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เราผ่านมันไปแล้ว นะครับสถานการณ์โควิดก็ดีขึ้นนะครับการเป็นเจ้าภาพทำให้คนมั่นใจในการเดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นการทำงานร่วมกับ airline สายการบินต่างๆเราก็ทำได้ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมาและสำคัญสุดต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับในการขยายเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง Tourist Visa จากเดิมขอ 30 เป็นขอ 45 EOA จาก 15 วันเป็น 30 วันและต้องเรียนพวกเรานะครับว่าเราอยู่ระหว่างการประเมินเดี๋ยวท่านรองวีก็จะมาพูดเรื่องของการทดลองว่าเราจะขยายเวลาเสนอรัฐบาลในการขยายเวลาดังกล่าวมาจนถึงสิ้นปี 2566 เพื่อต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือตลาดต่างประเทศส่วนตลาดในประเทศก็ไม่ได้ต่างกันนะครับเราทำได้ดี189 ล้านคนครั้งนะครับ189 ล้านคนถามว่าเงินเยอะขนาดไหนคูณด้วย 4,000 เข้าไป นะครับ สถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นความร่วมมือของทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนทำให้เห็นว่าการใส่หน้ากากเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสวยหน้าตาไปแล้ว นะครับไม่ยอมถอดเลยนี่เป็นความมีวินัยของคนไทยซึ่งทำให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีมีการวันหยุดยาวล่าสุดก็มีการหยุดยาวเพิ่มขึ้นอีกนะครับจนกระทั่งบางคนคิดว่าเอ๊ะมันหยุดมากกว่าทำงานหรือเปล่านะครับแต่จริงวันหยุดเป็นวันทำงานของพวกเราทท.อยู่แล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเราเที่ยวด้วยกัน นะครับจนกระทั่งเฟสขยายและกำลังจะมีเฟส 5 ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับทำให้เรามั่นใจนะครับว่าเรารอตัวเลขของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่าณสิ้นปีตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงหรือ เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้ให้เราคือต้องเอากลับมาได้ 50% ของรายได้ที่เคยทำได้ในปี 2562 ก็อยู่ที่ประมาณสัก 1.55 ล้านบาทนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในประเทศหรือต่างประเทศนั้นนะครับ ทำให้ นะครับเรากำลังจะก้าวต่อไป ในทิศทางข้างหน้า แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้น นะครับ เราเองได้มีโอกาสเฉลิมฉลองนะครับเทศกาลปีใหม่ นะครับเราเองอยากจะให้ประเทศไทยกลับมาอยู่ในการปฏิทินเข้าดาวโลกอีกครั้งหนึ่ง ความร่วมมือกับภาคเอกชนการจัดงานเทศกาลปีใหม่ ทั่วประเทศไทยนั้นทำให้เกิดความมั่นใจว่าประเทศไทยพร้อมจะรับนักท่องเที่ยวกลับมา ทำให้นักท่องเที่ยวในประเทศมั่นใจว่าเรากลับมาเที่ยวได้กันอีกครั้งหนึ่ง สิ่งหนึ่งเป็นความภูมิใจเล็กๆนะครับของพวกเราชาวทท.ก็คือว่า มีการถ่ายทอดนะครับการจัดงาน นะครับที่ประเทศไทย นะครับถ่ายทอดผ่านเครือข่ายนะครับสื่อระหว่างประเทศที่มีชื่อเสียงอย่าง CNN เนี่ยนะครับ นานกว่า 10 นาทีนะครับ 10 นาทีนะครับท่านครับ 10 นาทีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เกิดความมั่นใจที่คนทั้งโลกนะครับหันมามองประเทศไทยว่าประเทศไทยกลับมาแล้วนะครับสำหรับการท่องเที่ยวและพร้อมที่จะรับท่องเที่ยวต่อไปนะครับ แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า มันเป็นเพียงปฐมบท มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้พวกเรากลับมาในธุรกิจ มันเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเองสิ่งที่ททเตรียมไว้คือการที่เราจะขับเคลื่อนให้ปีท่องเที่ยวไทยหรือ Visit Thailand Year 2023 2566 ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องมือสำคัญ นะครับ ในการที่จะทำให้ นะครับเป็นไปตามเป้าหมายการสร้างรายได้ของรัฐบาล แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือทำให้ธุรกิจของพวกเรากลับมา ทำให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยที่พึ่งพาภาคการท่องเที่ยวได้กลับมา จากที่จะต้องเจอสถานการณ์ที่ผมคิดว่าไม่มีใครอยากเจออีกในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นททท.เห็นว่ามันต้องมีความจำเป็นต่อเนื่องที่จะต้องทำปีท่องเที่ยวไทยนะครับให้คนมาเที่ยวนะครับ ให้มากขึ้น และที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นคือการก้าวไปสู่ นะครับสิ่งที่เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพและมีความยั่งยืนมากขึ้น มันคงไม่ใช่ว่าแค่กลับมาในแง่ของจำนวนผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ดีใจที่ว่าจำนวนกลับมาเยอะแต่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพมากขึ้น ซึ่งต้องเรียนนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น มันไม่ใช่ททท.ทำคนเดียวหรอกครับททท.เราก็เป็นนักการตลาด เป็น marketer นะครับออกแคมเปญ นะครับถ้าแคมเปญออกมาแล้วไม่มีการสนับสนุนการสนับสนุนที่ดีจากทุกๆคนแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องขับเคลื่อนต่อไป แต่ความพิเศษ ของปีท่องเที่ยวไทยในปีนี้ เราไม่ได้ทำเฉพาะในเรื่องของ การขับเคลื่อนด้านการสร้างอุปสงค์หรือการความต้องการเดินทางเข้าประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แต่ผมว่ามันมี keyword หลายอย่างที่ต้องเรียนว่าในเรื่องของการที่กระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวให้คนเดินทางมานั้นเราทำเรื่องอะไรบ้างเน้นย้ำเลยนะครับเรื่องของการเน้นในเชิงคุณภาพมากขึ้นเราเน้นการท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพต้องการคนที่มีกำลังซื้อสูงสภาพในการใช้จ่ายสูงมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆอยู่นานๆเน้นในเชิงคุณค่ามากกว่าจำนวน นะครับในขณะเดียวกันเราเชื่อว่าเมื่อเปิดประเทศ ประเทศอื่นมาประเทศไทยได้ประเทศไทยก็ไปประเทศอื่นได้ ดังนั้นความสำคัญของการท่องเที่ยวในประเทศยังคงอยู่นะครับ เรายังต้องให้ความสำคัญการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศอีกนะครับตัวเลขเดี๋ยวท่านรองกลายมาพูดเองเพราะว่าถ้าอยากให้เจ้าตัวเขาเป็นคนพูดเขาจะได้คอมมิตนะครับว่าจำนวนเป้าที่ต้องทำได้เท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้เป็นการบังคับนะครับแต่ว่าเป็นภาคสมัครใจกันแล้วกันนะครับแต่เดียวกันสิ่งที่ทุกคนพูดนะครับมันกลายเป็นผมไม่อยากเรียกว่าเป็นวจีกรรมก็คือเรื่องของความยั่งยืนนะครับหรือการท่องเที่ยวรับผิดชอบ เราอยากเห็นใช่ไหมครับแต่เราอยากเห็นแต่เราไม่เริ่มต้นวันนี้มันคงไม่ได้ แต่ถ้าเริ่มต้น ผมเนี่ยต้องโรงเรียนตรงนั้นทท.ไม่ได้มี product อะไรเป็นของตัวเองในเรื่องการท่องเที่ยว ถ้าภาคเอกชนไม่ช่วย เราก็ไม่รู้จะขับเคลื่อนยังไงไปสู่ความยั่งยืนที่มัน สะกดด้วยยอยักษ์กันนะครับยั่งยืนเนี่ยนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องช่วยกันคิดต่อไป ส่วนทางด้านที่เราจะให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นในปีท่องเที่ยวไทยเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการที่จะปรับทางด้านอุปทานมากขึ้น เราเปลี่ยนแนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เน้นในเรื่องของ ประสบการณ์เดินทางเราพูดกันเล่นๆนะครับเดี๋ยวท่านรองทั้งสองท่านคือท่านรองอภิชัยกับท่านรองกลางก็จะพูดให้ฟังว่าไอ้การเปลี่ยนจาก Product Catalog เป็นเมนูประสบการณ์เพื่อจะดึงนักดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพเนี่ยต้องทำยังไง นะครับงานเดียวกันนะครับเป็นนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาด้วยเรื่องของ safety เรื่องของ standard เราอยากจะเห็นมาตรฐานความสุขนะครับของนักท่องเที่ยว เราอยากจะเห็นมาตรฐาน ความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยว เราคิดว่าเราจะทำเหมือนที่เราประสบความสำเร็จในการทำเรื่องมาตรฐานชาที่เป็นมาตรฐานด้านคุณภาพความปลอดภัยและสุขภาพใหม่เราจะสร้างมาตรฐานความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยว ขึ้นมานะครับเป็นมาตรฐานด้านนะครับเป็นสมัครใจนะครับและ เราจะใช้ เทคโนโลยีจะใช้ดิจิทัลนะครับในการจะเพิ่มมูลค่าและความยั่งยืน ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั่นคือสิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในปีท่องเที่ยวไทยซึ่งเดี๋ยวรองแต่ละท่านก็คงจะเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ เราจะ เดินหน้า นะครับใช้ ซอฟต์พาวเวอร์ มาเป็นเครื่องปรุง ในการจะทำให้เกิดเมนูประสบการณ์ เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ มีความหมาย มีความประทับใจมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้น เรื่อง 5F ผมว่าทุกคนคงท่องกันได้แล้วล่ะนะครับว่าจะเป็น เรื่องฟู้ดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็คงไม่ได้ไปลงรายละเอียดนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าเราจะ ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย จากจุดสนใจมาเปลี่ยนมาเป็นจุดมุ่งหมายของการเดินทาง ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาค้นหาความหมายที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย อย่างหลายใจครับ อย่างหลายใจนะครับ ไม่อยากให้มีแค่ใจเดียว หลายใจของผม อย่างที่บอกครับว่า ต้องมีใจรัก ในการจะรักษา ธรรมชาติสร้างสมดุลในมิติเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมต้องมีใจรักก่อน สองต้องประทับใจ ประทับใจจากประสบการณ์ที่เราจะออกแบบให้ ประสบการณ์ที่เราออกแบบให้ไม่ได้ประสบการณ์ที่ออกจากแบบจากมือเท่านั้นนะครับ แต่จะต้องเป็นประสบการณ์ที่ออกแบบจากหัวใจที่เรียกว่าเป็น heart crafted experience base ที่มันจะต้องเกิดขึ้น แล้วผมก็อยากให้นักท่องเที่ยวทุกคนนั้น มีใจ รักประเทศไทย ให้เขากลับมาเยี่ยมเยือน ในโอกาส ไม่ว่าจะโอกาสไหนถ้าเขามีโอกาสค่อยกลับมา สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับที่การท่องเที่ยวประเทศไทย อยากให้การท่องเที่ยวนั้นยังคงความสำคัญ ความสำคัญคงไม่ใช่แค่สัดส่วนของ GDP ที่จะมีเหมือนในอดีตที่ผ่านมา แต่จะต้องมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเครื่องมือเป็นกลไกในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับ ให้กับประเทศให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนต่อไป นะครับ ผมและเจ้าหน้าที่ททท.ทุกคนทั้ง 45 สำนักงาน 29 สำนักงานใน 45 ในประเทศ 29 ต่างประเทศพร้อมนะครับจะเป็นทำงานร่วมกับทุกท่าน ในการจะสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ให้กับประเทศไทย และพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ว่าตุ๊ยุทธศักดิ์สุภสรค่ะ ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านผู้ว่าบอกแล้วนะคะว่ายังไงก็ตามเนี่ยความมุ่งมั่นความตั้งใจของพวกเราชาวทททนะคะ จะทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ยมีทั้งใจรักมีใจนะคะ แล้วก็มั่นใจด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ว่าบอกแล้วนะคะ ว่าความขลุกขลักไม่เป็นอุปสรรคของการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าไมค์จะไม่ดังเนี่ยเราก็มีแผน2เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ จากเรื่องของแผนค่ะ เราจะมาดูกันใน chapter ต่อไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังบทนำไปแล้ว chapter ต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญพบกับรองบีคุณน้ำฝนบุญยวัฒน์รองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งสงสัยว่าทำไมด้านแผนมายุ่งอะไรนะคะกับวันนี้เป็นคนแรกก็คงต้องบอกว่าเพราะว่าด้านนโยบายและแผนเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เราทำหน้าที่กำหนดกลยุทธ์นะคะใหญ่นะใหญ่โตมากนะคะกำหนดกลยุทธ์และทิศทางนะคะการดำเนินงานของททท.ทั้งด้านการตลาดแล้วก็ด้านองค์กร นั่นหมายถึงว่าเราต้องทำแผนที่สามารถตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของชาติได้ เราต้องมั่นใจว่าแผนที่ทำเนี่ยที่สำนักงบจะให้เงินมาเนี่ยนะคะต้องตอบได้ว่ามันล้อตรงไหนนะคะกับสารพัด KPI ข้างบนนะคะแล้วเราจะต้องเอาตรงนั้นมาถอดให้เป็นแผนวิสาหกิจขององค์กร ซึ่งแผนวิสาหกิจขององค์กรเนี่ยเป็นแผน 5 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในปี Visit Thailand Year เนี่ยนะถือว่าเป็นปีแรกนะคะของ แผนวิสาหกิจฉบับล่าสุดเลยนะคะซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ปี 2566 จนถึงปี 2570 ทีนี้มันก็ถือว่าเป็นปีทองนะคะเพราะว่ามันเป็นการปรับวิสัยทัศน์ใหม่ วิสัยทัศน์ใหม่เนี่ยที่ว่าตั้งแต่ที่ใหญ่แล้วนะคะแต่ถ้าจะพูดให้ถูกต้องเป็นคำเลยก็คือททท.จะเป็นผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวไทยในการสร้างประสบการณ์ทรงคุณค่าและมุ่งสู่ความยั่งยืน จะเห็นว่าจุดเด่นที่สำคัญในวิสัยทัศน์เนี่ยมีอยู่3ตรงด้วยกัน การเป็นผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การสร้างประสบการณ์ และก็ความยั่งยืน ทีนี้ ท่านผู้ว่าก็บอกว่า ถ้าเราอยากให้เราก้าวสู่โฉมใหม่จริงๆนะคะด้านแผนต้องมีหน้าที่กำกับให้แผนเป็นไปตามวิสัยทัศน์ คนก็ชอบบอกว่าพวกแผนเป็นนักวางกระดาษเท่
นั่นแหละครับเมื่อสักครู่นี้ก็ท่านผู้ว่าราชการ
อะไรมาใช้คำใหญ่ๆ abstract
ผู้ว่า
ทำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่จะมาสั่งคนข้างล่างว่าจะเอา
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
พูดถึง
มันก็เป็นโอกาสอันดีงามมากเลยที่ท่านผู้ว่าการเนี่ยได้
ปีหน้าเนี่ยปีนี้เนี่ยเราจะมีการ
ให้ความไว้วางใจ
พลิกฟื้นเศรษฐกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
มอบหมายให้ด้านนโยบายและแผนเนี่ยทำการรับผิดชอบเรียกว่าเป็นเอาท่านก็บอกให้เต็มก้าวไปเลยนะคะพอรัฐบาลบอกว่าต้องการเอา BCG มาขับเคลื่อน
ของไทยนะครับ ให้พลิกฟื้นกลับมาให้ใกล้เคียงกับปี 62 มากที่สุดนะครับใน
ในเรื่องใหญ่ของประเทศจริงๆเนี่ยเป็น foundation แหละเป็นสิ่งที่เราชอบมากนะที่ทำให้แผนดำเนินการ
ที่จะมีรายได้อยู่ที่
เราก็เลยได้รับมอบหมายให้เอา
1.55 ล้านบาทนะครับ
BCG เนี่ยมาเป็นโครงการนำร่องนะคะภายใต้คอนเซ็ปต์
ซึ่ง
Policy Lab
ตอนนี้ก็มีสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่า
ถ้าใครนึกภาพออกนะ Policy Lab ก็คือ
นักท่องเที่ยวหลายๆช่องทางก็
เป็นแนวทางนะคะเป็นโอกาสการทำงานที่เปิดให้หน่วยงานไทยมาทำงานร่วมกับภาคเอกชน
กลับเข้ามา ทยอยกลับเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยและอีกทั้ง
หมดเลยนะคะภาคเอกชนภาครัฐ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาทาง CNN
ภาคกระทรวงนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับภาคประชาชนตัวนักท่องเที่ยวโดยตรงคือฝ่ายแผนไม่ใช่นัก
สื่อชื่อดัง ในต่างประเทศก็ได้ เอา
การทำงานบนกระดาษนะแต่แผนต้องมาทดลองทำในสิ่งที่ตัวเองว่าอยากให้
ช่วงจังหวะที่เขาดาวปีใหม่ของประเทศไทย
คน
on air กว่า 10 นาทีด้วยนะครับแล้วก็
แล้วก็ตอบ กับคนที่วัดที่ตัวเองน่าจะรู้ดีที่สุดมากกว่าหน่วยตัวเองได้
ทั้ง
เพื่อให้เกิด best practice model นะคะแล้วก็เอา
พูดในส่วนของ การ
หวังว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันจะกลาย
ท่องเที่ยวในไทยก็ได้รับการร่วมมือจาก
มาเป็นข้อมูลที่ถ่ายทอดให้คนดูต่อได้นะคะเป็นคนเอง
หลายๆหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวมถึง
ทีนี้เราทำอะไรฮะตั้งแต่เปิดประเทศท่านผู้ว่าก็มอบให้มาทำตั้งแต่ตอนที่เรา
หน่วยงานเอกชนต่างๆในการร่วมมือกันแล้วก็
sandbox ละตั้งแต่ปี 64 เราก็ซุ่มทำ
ช่วยกันให้
กับหน่วยงานที่มีความคิดที่ตรงกันพอปี
นักท่องเที่ยวเนี่ย
66 เราก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Visit Thailand New Year นะคะโดยเราจะเอาโครงการ
จดจำเรา นะครับจดจำประเทศไทยแล้วก็กลับมาเมื่อมีโอกาสไม่ว่าจะโอกาสไหน
ที่เรียกว่าเป็น
ก็ตาม
gastronomy tourism นะคะถามว่าทำไม
นะครับซึ่ง ประเทศไทยเรา
เราเอาคอนเซ็ปต์ของ BCG มาใช้กับเรื่องงานเราก็ใช้
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของประเทศเลยในการ
ซึ่งก็เห็นปลาทูนึกน่ากินใช่ไหมฮะ ถามว่าถ้าเกิดฝ่ายแผนจะต้องมาบอกชาวบ้านว่าเฮ้ยเราพูดยุทธศาสตร์เป็นนะเราเลือก
เดินหน้าต่อนะครับ
gastronomy tourism เข้ามาอธิบายว่า BCG ทำไมนะคะเพราะว่าถ้าดูตามนี้แล้วนะคะ
ซึ่งท่านก็ได้ พูดไป ในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว
ว่าอาหารเนี่ยมันเป็นจุดหมายที่นักท่องเที่ยวตัดสินใจมาเมืองไทย
เดี๋ยวยังไง แอดมินขออนุญาตลง
เป็น top 3 top 5 เลยนะคะแล้ว
Live แค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็จะ
มันก็ทำให้เราสร้างความแตกต่างได้เพราะอาหารไทยเนี่ยนอกจากรสชาติอร่อยนะคะ
ตามไปอ่านข่าวกันนะครับ ขอบคุณครับผม
มีเรื่องราวของตัวเองยังมีสรรพคุณอย่างน่าทึ่งเพราะเหมือนเป็นยาเป็นสมุนไพรแล้วอาหารเนี่ยเป็นวัตถุดิบทาง